สวัสดีค่ะพบกับช่องเกษตรกรยุคใหม่เหมือนเดิมนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะพามาดูเป็นต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ตรงนี้นะคะเป็นทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์ถุงเล็กนะคะ ไซส์ที่เรายังไม่ได้เปลี่ยนถุงนะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ ต้นพันธุ์สมบูรณ์มากนะคะ ก็ยังเป็นแบบนี้นะคะ ต้นพันธุ์ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่นะคะ ท่านไหนสนใจเป็นถุงไซส์เล็กนะคะ ก็เข้ามาสอบถามรายละเอียดได้นะคะ เราก็มีสินค้าพร้อมส่งนะคะ ยาวลิ้นจี่ตอนนี้นะคะ ไซส์กำลังถุงไซส์เล็ก ไซส์สวยมากนะคะ เพราะว่าต้นพันธุ์เราเพิ่งเสียบยอดเพิ่งเอาออกมาวางขายนะคะ ยังมีไซส์สวยๆให้เลือกมากมายนะคะ แล้วก็ยังมีต้นสวยๆนะคะ อย่างเช่นอย่างเช่นทรงแบบนี้นะคะ ซึ่งเป็นทรงที่ลูกค้าต้องการมากที่สุดนะคะ เป็นทรงยังเป็นทรงคล้ายทรงกระโดงนะคะ จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ อันนี้เป็นถุงเล็กนะคะ ถุงไซส์เล็กของเรานะคะ ยอดก็จะแตกเต็มแบบนี้เลยนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ถุงไซส์เล็กนะคะ ต้นพันธุ์สมบูรณ์มากนะคะ พร้อมที่จะเจริญเติบโตเลยนะคะ แตกยอดได้ดีมากนะคะ อันนี้เป็นถุงไซส์เล็กนะคะ ถุงไซส์เบอร์นี้เลย เดี๋ยวให้ดูอ่าเป็นแบบนี้นะคะ ถุงไซส์เล็กนะคะ ยาวลิ้นจี่เป็นแบบนี้เลยนะคะ ไซส์สวยนะคะ ไซส์กำลังพอดีส่งเลยนะคะ และกำลังแตกยอดด้วยนะคะ แตกยอดดีมากนะคะสำหรับทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ถุงไซส์เล็กของเรานะคะ อันนี้ก็แตกยอดได้สวยงามเลยนะคะ กำลังแตกยอดใหม่ออกมาเลยนะคะ ปีนี้นะคะสำหรับปีนี้เราได้เปลี่ยนดินผสมนะคะ เราได้ซื้อดินจากอีกบริษัทหนึ่งนะคะ มามาเพาะต้นพันธุ์นะคะ มาเพาะต้นกล้า ทีนี้ต้นพันธุ์ของเราก็จะแตกยอดได้ดีมากนะคะ รู้สึกว่าการแตกยอดของต้นทุเรียนของต้นพันธุ์ต่างๆนะคะ จะแตกยอดได้ดีกว่าดินอีกบริษัทหนึ่งที่เราได้ซื้อมาใส่ถุงได้มาเพาะต้นต้นพันธุ์นะคะ ดินบริษัทนี้นะคะ แตกยอดดีอย่างที่ดาวให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูนะคะ ดินของเขาจะเป็นดินที่ซุยดีมากนะคะ ดินจะไม่เป็นก้อนนะคะ การปลูกต้นไม้ก็จะทำให้การเดินยอดดีมากนะคะ อันนี้เป็นยาวลิ้นจี่นะคะ ไซส์ถุงเล็กของเราเลยนะคะ ท่านไหนสนใจนะคะ ออเดอร์เข้ามาได้เลยนะคะ ยาวลิ้นจี่ถุงเล็กมีจำนวนจำกัดนะคะ เพราะว่าส่วนมากเราจะเปลี่ยนถุงเป็นถุงไซส์ใหญ่นะคะ อันนี้ถุงเล็กมีจำนวนจำกัดนะคะ ตอนนี้เราได้ส่งให้กับลูกค้าไป สองแสนห้าหมื่น ต้นแล้วนะคะ ที่ได้ลงคลิปไปนะคะ เมื่อ สองถึงสาม วันก่อนนะคะ เราก็ได้ส่งให้กับลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามา สองแสน กว่าต้นแล้วนะคะ ยาวลิ้นจี่นะคะ ตอนนี้เรายังเลือกไซส์เลือกถุงเลือกเบอร์ถุงได้อยู่นะคะ เดี๋ยวพอไปเข้าสู่ช่วงพฤษภาคมนะคะ ช่วงหน้าฝนเราก็จะไม่มีไซส์ให้เลือกนะคะ ตอนนี้เรายังคัดไซส์เลือกไซส์เลือกไซส์ถุงได้อยู่นะคะ เป็นถุงไซส์เบอร์นี้เลยนะคะ ที่ดาวเอามาให้เพื่อนๆท่านผู้ชมดูอยู่ตรงนี้นะคะ เราขายราคาต้นละสามร้อยบาทนะคะ ยาวลิ้นจี่ตรงนี้ ต้นละสามร้อยบาทนะคะ ต้นพันธุ์สวยมากนะคะ ต้นพันธุ์แบบสมบูรณ์ด้วยนะคะ เป็นถุงไซส์เบอร์นี้นะคะ เป็นต้นพันธุ์ชุดนี้ต้นแบบนี้เลยนะคะ แบบนี้ทุกต้นนะคะ เราจะคัดออกมาเป็นแบบนี้ทุกต้นเลยนะคะ ราคาต้นละสามร้อยบาทนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ไซส์ถุงเล็กนะคะ ถุงก็จะเป็นแบบนี้นะคะ สวยต้นพันธุ์แบบสวยพร้อมปลูกเลยนะคะ เนี่ยเป็นทรงสวยมากนะคะ ต้นพันธุ์ก็แตกยอดดีมากเลยนะคะสำหรับยาวลิ้นจี่ไซส์ถุงเล็กของเรานะคะ ถุงเล็กมีจำกัดนะคะ ตัวนี้ได้ส่งไปให้กับลูกค้าที่ออเดอร์เข้ามา สองหมื่นห้าพัน ต้นแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็ยังมีสินค้าอยู่แต่มีจำนวนจำกัดหมดแล้วหมดเลยนะคะ เพราะว่าที่เหลือเราได้เปลี่ยนเป็นถุงไซส์ใหญ่หมดแล้วนะคะ ก็จะขายไปอีกราคาหนึ่งนะคะ ราคาถุงไซส์เล็กกับไซส์ใหญ่เราจะขายคนละราคากันนะคะ อย่างถุงไซส์นี้ก็ จะขายในราคานี้นะคะ ต้นพันธุ์พร้อมปลูกเลย ออเดอร์รัวๆเข้ามาได้เลยนะคะ